สวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมและน้องมิกนะครับวันนี้เรามากินทุเรียนกันอีกแล้วครับคุณผู้ชมทุเรียนของเราวันนี้นะฮะเราได้ทำการผ่าทุเรียนนะครับแล้วก็นำข้าวเหนียวมูนนะฮะยัดเข้าไปแล้วก็เอาเม็ดถั่วโรยนะฮะคุณผู้ชมทุเรียนเนี่ยเป็นผลไม้ที่ผมชอบที่สุด
ยัดเข้าไป ถั่วเหลือง
และตอนนี้
<laughs>
ใครไม่กินทุเรียนและใครไม่พูดถึงทุเรียนนี้พลาดครับผม
พลาดครับ <laughs> อือหือ
เป็นไงเป็นไง
อือ
ไม่พูดมากให้เสียเวลาครับทุกคนจัดครับผม
โอ้โหพี่เกม อืม มาครับทุกคนข้าวเหนียวทุเรียนครับผม
มันมาก
อือหือ
เม็ดเล็กมาก
ข้าวเหนียวอร่อย ข้าวเหนียวอร่อยมาก อือหือ
มาครับคุณผู้ชม กินด้วยกันครับผมฟินมากครับผมข้าวเหนียวทุเรียน ดูเม็ดดูเม็ด เม็ดดูเม็ด
เม็ดเล็กมาก
ดูดิ
เว้ยของพี่เกมทำไมเม็ดรีบผมทำไมเม็ด อ้วนอุดมสมบูรณ์มากเลย
<laughs> มันเหมือนคนไง
อืม พี่เกมก็ไม่ใช่หุ่นแบบนี้
ดูดิ อ้าวพูดอย่างนั้นอ่ะ
<laughs> อืม ข้าวมันอร่อยมาก
เดี๋ยวอีกวันสองวันผมจะทำ ข้าวเหนียวมูนใบเตยทำแบบนี้แหละคุณผู้ชม พอดีนนท์จะมาด้วยให้นนท์มากินกับพวกเราด้วย
กว่าจะกลับนั้นทุกคนนนท์นะโอ้โห
เดี๋ยว อันนี้นนท์ไม่ได้กินเดี๋ยวทำอีกรอบหนึ่งนะครับผม คุณผู้ชม
อืม ทุเรียนแบบแก่จัดเลยพี่เกม
คือทุเรียนมันแก่ แล้วแบบมันหวานมากมันกินอร่อยอ่ะมันไม่จืดอ่ะ
ใช่
แล้วเม็ดดูเม็ดของพี่ดิ
อืม
<laughs>
รีบมาก เม็ดรีบมาก
พูเดียวก็อิ่มแล้วทุกคนถ้าอย่างเงี้ย
อืมพี่เกมแล้วข้าวเหนียวเต็มเต็มแบบเต็มคำเลยทุกคน
ไม่รอแล้วนะครับผม
มียังไปไม่ถึงไหนเลย
จัดต่อไม่รอแล้วนะคุณผู้ชมจัดแล้วนะครับ
อือหือโอ้ อือหือ นี่ไงผมเจอเม็ดลีบแล้ว โอ้โห
ตัวของผมคุณผู้ชม รีบทุกพูอ่ะ เนี่ย ถ้าเจอแบบเนี้ย ไม่กลัวเสียตังค์ครับผม เนาะ
ไม่กลัวเปลือง
แต่ถ้าเราไปซื้อปกติดูไม่ดีเนี่ย มันจะเจอทุเรียนที่ซีด ไม่อร่อยนะครับผม
ใช่
คือทุเรียนที่ไม่สมบูรณ์อ่ะ แก่ไม่จัดอ่ะคุณผู้ชม แต่อันเนี้ย สุดยอดมาก
มาครับผมทุกคนจัดครับผม
<laughs>
พูเดียวก็ เริ่มจะแบบ
เอาลุยครับ
ผมขอมาวางไว้ตรงนี้เลย นี่ ผมคิดว่าจะเจอแบบเม็ดอยู่ตรงนี้
ไม่เจอไม่มีเม็ด ไม่ค่อยมีเม็ดหรอก
ผมแอบดูนิดนึงพี่เกมเม็ดไม่มีเลย
เฮ้ย
อื
ของโปรดนะของโปรดอย่าหยุด
พี่เกมซื้อถั่วเหลืองมาเยอะไม่ใช่ปะเดี๋ยวผมจะปล้นไปสัก10 อันไปกรอกใส่ปากกิน
อ้าว ไม่ได้ ไว้ทำมันอื่น
ไม่แต่ตอนกลางคืนพี่เกมก็เอามากิน เม็ดอยู่นี่
เริ่มชักจะตึงๆท้องแล้วสิครับผม ปากเปื้อนเบิด
ไม่มีครับผมไม่มีเม็ด
คืนนี้ร้อนในแน่
พี่เกม ผมอิ่ม
<laughs> ไม่อิ่มได้ไงอ่ะคุณผู้ชมพูสองพูเริ่มเลยอ่ะข้าวเหนียวด้วยอ่ะ วันนี้เต็มหน้าตักเลยเนี่ยเอามาเต็มหน้าตักเลยเผื่อมิกเลยนะเนี่ย ใช่ไหม
ผมกินแค่นี้ก็อิ่มแล้ว
กินให้กินแบบไม่อั้นคุณผู้ชมบุฟเฟ่บุฟเฟ่
นี่ผมจะบอกว่าพูนี้แบบ เม็ดจิ๋วมาก
ไม่รอแล้ว จัดทุเรียนต่อเลย
ใครไหวไปก่อนเลย
พร้อมร้อนในวันนี้คุณผู้ชม
อือหือ อือหือ เล็กมาก
ทุเรียนเจ้านี้ดีนะคุณผู้ชม เม็ดเล็กอร่อยหวานมัน
ได้ข่าวว่าชะนีแบบนี้เหรอพี่เกมที่พี่เกมจะซื้อมาแจก
ใช่ใช่
อุ้ยลั่นปากไปแล้วพี่เกมอุ้ย
แจกในเพจนะครับผม แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลา รอให้ถูกลงกว่านี้อีกนิดนึง <laughs> น่าจะปลายเดือนพฤษภาครับผม หรือว่าต้นเดือนมิถุนาอาจจะซื้อมาแจกนะครับผม
เพราะช่วงนั้นก็เริ่มจะถูกครับ
ตอนนี้โลนึงโลละ100อยู่ เดี๋ยวโลละ50-60เดี๋ยวผมจะซื้อมาแจกคุณผู้ชมนะ ไปเล่นเกมกันครับผม สัมมนาคุณนะครับผมที่เข้ามารับชมเนาะ มาเล่นเกมสนุกสนุกกันดีกว่า ทายคำถาม
ใช่
ก็แจกไปเลยครับผม
ผมอิ่มแล้วผมยังไม่หมดเลย
เดี๋ยวไม่อิ่ม มาครับคุณผู้ชมเม้งอิ่มแล้ว คุณผู้ชมมากินเป็นเพื่อนผมเลย
อืม
<laughs> โอ้โห ทุเรียนวันนี้มันเนื้อเยอะคุณผู้ชมมันเนื้อเยอะแล้วมันอิ่มเร็วมากเลยอ่ะ
เยอะมาก บวกข้าวนี่ไปด้วย
<laughs> ดูดิ ดูดิ
อืม
เจอแบบนี้ไม่กลัวเสียตังค์
ผมจะกินพูเล็กนี่อีกพูนึง ถ้าผมไหว โอ้โหพี่เกมเม็ดแบบ ได้ไงแบบจิ๋ว
ไม่จิ๋ว ผมก็เริ่มแบบจุกๆแล้วสิ
เฮ้ยนี่พี่เกม
จิ้มเลย จิ้มถั่ว
จะยัดเข้าไปเยอะก็จะออกจะกลัวจะออกทางเดิมครับผม จุกจริงๆพี่เกมปีเนี้ย กินจนจุกเลยนะ
อันนี้แค่ต้นฤดูไอ้น้อง
ยังไม่ถึงฤดูจริงเหรอ
ยัง ถ้าถึงฤดูจริงอาจจะพูนยิ่งกว่านี้ นี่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 
โอ้ โห ปกติคันนี้มันเม็ดไม่ใหญ่กว่านี้แม่พี่เกม
อันนี้
อันแค่นี้เอง
ถึงว่าไงเม็ดมันเล็ก ไม่เสียได้ตังค์เลย เอากินทั้งหมดพวกนั้น กินเผื่อแม่ด้วย แม่เห็นอะไรทักมาถามพี่ตลอดแหละอยากกินอยากกินมันน่ะ
ไปซื้อที่ไหน
ไปซื้อที่ไหน เอามาเผื่อบ้างซื้อที่ไหนนะแม่มิกบอกเห็นผมกินทุเรียนเมื่อไหร่แล้วทักมาถาม นั่นแหละกินเผื่อไปเลย
เผื่อแล้วนะแม่เผื่อแล้วนะ
บอกไปบอกไปบอกไปเลยเผื่อละอี
เผื่อแล้วนะ
เออเผื่อละ กินจนกัดจนลุกบ่แป้ละอีบ่
เผื่อแล้ว
เอาลุย กลืนบ่ลงแล้วเอา
พี่เกมซื้อมาเยอะทำไม
เราก็กินหลายๆวันไม่ได้กินวันนี้วันเดียว ใส่ตู้เย็นกินมันก็อร่อย โอ้โหไม่มีเม็ดเลยอะ เป็นไงครับคุณผู้ชมวันนี้ชวนคุณผู้ชมมากินทุเรียนด้วยกันนะครับ
กินจนจุกอ่ะทุกคน
กินไป
พี่เกมจุก
กินเข้าไป
ยัดเลยกัน
เรามันคอทุเรียนอยู่แล้วแค่นี้ไม่ถึงครึ่งกระเพาะหรอก
ล้นเลยล่ะ
ผมยอมแล้วคุณผู้ชมครับ โหกินไป ตั้ง2 พูใหญ่แล้วก็ อันนี้อีกอ่ะอันนี้อีกครึ่งนึงอ่ะโอ้โห อิ่มพอแล้วครับผม ท้องลดค่อยเอาใหม่ วันนี้ก็ชวนคุณผู้ชมมากินทุเรียนด้วยกันตอนนี้อร่อยมากนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับพบเจอกับผมและน้องๆในวันต่อไปวันนี้ขอเอ่ยคำว่าลาไปก่อนแล้วก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ย
พี่เกมกินให้หมด